ความตึงเครียดระหว่างไทย กัมพูชาที่ชายแดนกำลังเพิ่มขึ้น การเคลื่อนไหวของกองทัพการสอดส่องและความเสี่ยงต่อประชาชนในพื้นที่วันนี้เราจะแสดงความจริงที่มักถูกซ่อนในสื่อหรือโซเชียลมีเดีย สถานการณ์จริงน่าตื่นเต้นเท่าที่ถูกกล่าวอ้างหรือไม่ ในวิดีโอนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไมความตึงเครียดถึงเพิ่มขึ้นกองทัพของทั้งสองประเทศเตรียมตัวอย่างไรและผลกระทบต่อภูมิภาคจะเป็นอย่างไร รับชมจนจบเพื่อเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมด ความตึงเครียดที่ชายแดนระหว่างไทยและกัมพูชาได้รับความสนใจจากทั่วโลกอีกครั้งทั้งสองประเทศได้เพิ่ม กำลังทหารตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นสาเหตุของความตึงเครียดมาจากข้อพิพาทชายแดนประวัติศาสตร์การอ้างสิทธิดินและเขตของหมู่บ้านท้องถิ่นในพื้นที่ชายแดนประชาชนมีความกังวลเพราะต้องเผชิญกับชีวิตประจำวันควบคู่กับความเสี่ยงจากความขัดแย้งทางทหารรัฐบาลได้เรียกร้องให้ประชาชนอยู่ในความสงบและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดประเทศไทยได้ใช้งานระบบเฝ้าระวังทันสมัยรวมถึงโดรนเรดาร์และกับระเบิดตรวจจับเพื่อให้สามารถติดตามการเคลื่อนไหวใดๆตามแนวชายแดนได้ทันเวลากัมพูชาก็ได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับค่ายทหารและวางกำลังทหารใกล้แนวชายแดนทั้งสองประเทศได้เพิ่มการลาดตระเวนทางทหารเพื่อป้องกันความขัดแย้งขนาดเล็กหรือใหญ่และเพื่อคุ้มครองประชาชนจากสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดประชาคมโลกกำลังจับตาความตึงเครียดนี้อย่างใกล้ชิดองค์การสหประชาชาติและอาเซียนได้เรียกร้องให้ทั้งสองประเทศเจรจาอย่างสงบนักวิเคราะห์ระบุว่าหากไม่มีมาตรการเร่งด่วนความขัดแย้งเล็กอาจกลายเป็นวิกฤตใหญ่ในสถานการณ์ปัจจุบันแม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวของกองทัพแต่การคุ้มครองพื้นที่เมืองยังคงเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกเพื่อป้องกันความ เสียหายต่อมนุษย์ประเทศไทยได้ให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าหากเกิดความเสี่ยงใดๆประชาชนจะปลอดภัยมีการวางแผนฉุกเฉินและพื้นที่ปลอดภัยทีมผู้นำชุมชนกำลังให้คำแนะนำแก่ประชาชนและประชาชนได้รับคำเตือนให้ระมัดระวังทีมเฉพาะกิจในพื้นที่อยู่อย่างพร้อมเพรียงเพื่อให้ความช่วยเหลือทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินกัมพูชาก็ได้ดำเนินมาตรการเพื่อปกป้องประชาชนเช่นกันมีการจัดทีมช่วยเหลือในหมู่บ้านใกล้ชายแดนและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ติดต่อสื่อสารกับประชาชนกองทัพและเจ้าหน้าที่รัฐแจ้งเตือนประชาชนเกี่ยวกับความเสี่ยงเพื่อให้ สามารถตอบสนองได้ทันเวลานักวิเคราะห์ระบุว่าหากประชาชนทั้งสองฝั่งให้ความร่วมมือความเสียหายสามารถลดลงให้น้อยที่สุดผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ไม่สามารถมองข้ามได้กิจการในพื้นที่ชายแดนได้รับผลกระทบโดยเฉพาะตลาดและจุดค้าขายนักลงทุนเริ่มระมัดระวังและกิจกรรมทางการค้าลดลงรัฐบาลกำลังประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นและให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นรายงานข่าวและนักวิเคราะห์เผยให้เห็นถึงการเตรียมทหารของทั้งสองประเทศ การดำเนินมาตรการรักษาความปลอดภัยของไทยและการเตรียมการป้องกันของกัมพูชาได้รับการเผยแพร่สื่อระหว่างประเทศมักจะนำเสนอสถานการณ์แบบเกินจริง ดังนั้นประชาชนจึงควรได้รับข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเพื่อหลีกเลี่ยงข่าวลือในโซเชียลมีเดียข่าวที่สร้างความตื่นตระหนกแพร่กระจายทำให้ประชาชนเกิดความกลัวเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงว่าควรตรวจสอบสถานการณ์ผ่านแหล่งข่าวทางการและเชื่อถือได้เท่านั้นประชาชนไม่ควรเชื่อข่าวลือและควรติดตามสถานการณ์รอบตัวการตระหนักรู้และความร่วมมือของชุมชนท้องถิ่นมีบทบาทสำคัญในสถานการณ์นี้รัฐบาลทั้งสองประเทศกำลังพยายามเจรจาอย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความตึงเครียดมีการสร้างช่องทางการติดต่อเพื่อ ป้องกันความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นนักวิเคราะห์ชี้ว่าการเจรจาเล็กๆและความร่วมมือสามารถช่วยป้องกันความตึงเครียดครั้งใหญ่ในอนาคตและรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคโดยรวมแล้วความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชาเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนการปกป้องประชาชนการเฝ้าระวังทางทหารและความร่วมมือระหว่างประเทศล้วนมีบทบาทสำคัญในการควบคุมความขัดแย้งผู้ชมควรติดตามข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้หลีกเลี่ยงข่าวลือและคาดหวังการแก้ไขปัญหาอย่างสงบนี่คือวิธีเดียวที่จะรักษาเสถียรภาพระยะยาวในภูมิภาค